ครับยังคงอยู่ที่ตลาดกรีนเวย์นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ อีกโซนหนึ่งนะครับ เป็นโซนเจนะฮะ ซึ่งข้างๆเนี่ยจะเป็น ร้านรองเท้านะครับ ร้านรองเท้ามือสองนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมดูกันชัดๆเลยนะครับ ครับนี่เจ้าของร้านนะครับ ได้คุยกันแล้วว่าจะขอถ่ายนะครับ ก็เขาก็ให้ถ่ายนะฮะเป็นการ ประชาสัมพันธ์ร้านด้วยนะครับ เมื่อกี้เห็นคึกคักมากเลย ลูกค้าเยอะ <laughs> อ่ะนะครับ เรามาดูดีไซน์ของ รองเท้าแต่ละคู่นะฮะ ว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ เวลา ใครต้องการอยากจะซื้อรองเท้านะครับ ที่ตลาดนัดกรีนเวย์นะฮะ ก็ มาซื้อตามนี้เลยนะครับ ที่โซนเจนะฮะ สามารถชมดูก่อนนะครับ ในคลิปนี้ว่ามี รองเท้าแบบไหนบ้างนะครับ บางคู่นะครับก็จะมีราคา ติดไว้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราดูฝั่งนี้กันต่อครับ เอ่อฝั่งนี้นะครับส่วนมากจะเป็นยี่ห้อแวนนะฮะ โอ้ก็ยังมีอีกเยอะเลยนะครับด้านหลังเนี่ย โอเคนะครับมีรองเท้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้ามา
ได้ทำได้นะคะ
โอเคนะครับพี่ ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่ตลาดกรีนเวย์นะฮะที่ ถ่ายให้ทุกท่านได้ชมนะครับก็ อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวตลาดกรีนเวย์ก็แวะเข้ามาในร้าน รองเท้ามือสองที่นี่กันนะครับมีรองเท้าสวยๆนะครับ ก็ เลือกซื้อเลือกชมเลือกซื้อได้นะครับ โอเคนะครับก็ขอจบ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ